มาฟังข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนากันบ้างนะคะ ทั้งปลูกข้าวนาปี ปลูกข้าวนาปลังได้กันทั้งหมดค่ะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวทางที่ประชุมนบขพอเคาะมาแล้วเนี่ย ก็จะเสนอครม.อนุมัติ น่าจะเงินถึงมือพี่น้องชาวนาเนี่ยภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ เรื่องนี้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบขอนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาค่ะ ที่ปลูกข้าวนาปรังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็ข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต หกแปดทับหกเก้า กรอบวงเงินรวมกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ เรามาดูเงินช่วยเหลือข้าวนาปรังกันก่อนนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ค่ะ ก็จะมีเกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร แปดแสนห้าหมื่น รายค่ะ วงเงินกว่า เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทเงินช่วยเหลือข้าวนาปีนะคะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ กลุ่มนี้มีเกษตรกร สี่ล้านหกแสน ครัวเรือน วงเงินกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ เป็นการปรับลดวงเงินจากเดิมไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ทั้งหมดนี้รัฐบาลก็มีเงื่อนไขนะคะ ก็คือไม่สนับสนุนให้ปลูกพันธุ์ข้าวที่ไม่มีมาตรฐาน และจะช่วยเหลือนาปรังแค่ปีนี้นะคะ เพราะปัญหาเศรษฐกิจโลก อินเดียและทั่วโลกเนี่ยเขามีปัญหาการส่งออกข้าว รวมถึงลดพื้นที่ปลูกข้าวให้เหลือเฉพาะพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ปัญหาข้าวล้นตลาด ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะจะขอมติครม.คาดว่าเงินถึงมือพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวนาปรังภายในเดือนกันยายนนี้ ส่วนข้าวนาปีจะได้ช้ากว่านี้ก็น่าจะเริ่มช่วงงบประมาณปี หกเก้า ค่ะ
กระทรวงเกษตรก็ก็ส่งความเห็นมาให้สองอย่างนะครับว่าแล้วแต่ นะจะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้แต่ที่สุดเมื่ออธิบายแล้วก็เห็นด้วยว่าควรจะช่วยกระทรวงเกษตรก็เห็นด้วยว่านี่คือเห็นด้วยกันหมดมีใครบ้างนะจากกรมเกษตรก็ก็ให้ข้อมูลมาว่ามีใครบ้าง ทุกคนก็มีปัญหาดูจากยอดลงทะเบียนเยอะเยอะ ก็เลยตัดสินใจช่วยตามที่รู้นะครับเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมกระทรวงเกษตรก็ก็ส่งความเห็นมาให้สองอย่างนะครับว่าแล้วแต่ นะจะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้แต่ที่สุดเมื่ออธิบายแล้วก็เห็นด้วยว่าควรจะช่วยกระทรวงเกษตรก็เห็นด้วยว่านี่คือเห็นด้วยกันหมดช่วยไร่ละพันหนึ่งแต่ว่าไม่เกินสิบไร่แต่มีข้อแม้ <coughs> สองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเราไม่สนับสนุนให้ปลูกพันธุ์ที่ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ดีเราอยากให้ลดพื้นที่ปลูก เพราะปีหน้าเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราให้เวลาปรับตัวถ้าท่านอยากจะปลูกอย่างอื่นทำแผนขึ้นมาก็คือหมายว่าให้ปีนี้พันหนึ่งเนี่ยสำหรับข้าวนาปรังจะไม่มีการให้อีกแน่นอนแต่ขอมติครม.เป็นอย่างนั้นเลยว่าไม่ให้แน่นอนว่าให้เหตุผลที่ให้เนี่ยมันมีเหตุผลพิเศษจริงๆเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีอินเดียก็อยู่ก็เปิดให้ส่งออกทั้งประเทศอื่นๆก็เหมือนกันนะทุกคนทำหมด เพราะฉะนั้นราคามันลงมาเยอะจริงๆลงมาเยอะกว่าปกติหลายตังค์นะ
<laughs> แหล่งเงินที่จะสนับสนุนทั้งสองโครงการจะมาจากสองส่วนนะคะ ก็จะมีนาปรังค่ะ ใช้งบที่อนุมัติไว้เดิม ส่วนนาปีเนี่ยอาจจะใช้งบจากมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังนะคะ ก็คือให้ธกสออกให้ก่อน แล้วเดี๋ยวรัฐบาลเนี่ยจะทยอยออกเงินจ่ายคืนทีหลัง ซึ่งเงินเนี่ยมีพอเรื่องนี้นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยค่ะ คุณปราโมทเจริญศิลป์บอกว่าชาวนาทั่วประเทศนี่พอใจกับมตินี้เลยค่ะ ต้องขอบคุณนบขที่ช่วยเหลือ เพราะจะได้ไปช่วยชดเชยกับราคาข้าวที่ตอนนี้โอ้โหราคาเนี่ยตกต่ำจริงๆ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน บาทต่อไร่เท่านั้นค่ะ
ท่านผู้ชมฮะข่าวนี้ก็ง่ายๆครับนบขอนุมัตินะครับคนละหมื่นบาทเอาง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า ไร่ละ หนึ่งพัน แต่คนละไม่เกินสิบไร่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเราต้องตอบโจทย์นะ ห้าถึงหกพัน มันอยู่ไม่ได้ฮะ หรือใครบอกว่าอยู่ได้ครับค่าปุ๋ยค่ายามันมันแพงกว่าเดิมมันเท่าเดิมด้วย แต่ห้าถึงหกพันนะฮะจะอยู่ยังไงฮะ นะครับผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาคุยกันในขณะนี้เนี่ยหนึ่งเราต้องกลับไปหาสาเหตุว่าทำไมมันห้าถึงหกพันฮะ เรามีคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับข้าวมากมายในประเทศไทยไม่ว่าหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆทำไมเราไม่มาคุยเรื่องนี้ครับผมยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆตอนนี้เราทราบดีว่าสาเหตุที่ราคาข้าวตกต่ำส่วนหนึ่งมาจากการที่อินเดียผลิตออกมาและขาย แล้วเราก็รู้อยู่แล้วฮะตอนนี้อินเดียได้เรื่องภาษีสหรัฐที่จะส่งไปขายสหรัฐแพงกว่าไทยไทยสิบเก้าอินเดียถ้า ตกลงกันล่าสุดเนี่ยยี่สิบห้าถึงห้าสิบอย่างเงี้ย เราได้เปรียบเขาอยู่แล้วครับเราจะใช้ช่องว่างในการได้เปรียบทำอะไรเพื่อชาวนาได้หรือไม่นะครับนี่ผมยังไม่นับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตซึ่งผมได้ยินคำคำนี้มาตั้งแต่ผมเด็กครับอย่างเช่นเพิ่มคุณภาพเพิ่มปริมาณต่อไร่ แต่เหตุการณ์ที่เกิดจริงๆมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ เราต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าทำยังไงให้ไม่ใช่ ห้าถึงหกพัน บาทอย่าคิดแค่จำนำประกันแจกเงินครับ
คุ้มเต็ม Max Mono Max แพ็กเกจใหม่รวมที่สุดแห่งความมัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates เอฟ เอ Cup สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป